อยากเลิกบุหรี่ อยากอดบุหรี่ สมุนไพรหญ้าดอกขาวช่วยท่านได้ สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องใส่ใจและห่วงใยดูแล สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รักคุณสมุนไพรอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมครับหากว่าเราจะกล่าวและเล่าถึงในส่วนของเรื่องราวของพืชผักผลไม้ และสมุนไพรไทยของบ้านเรานั้น ล้วนมีมากมายหลากหลายร้อยพันหมื่น นานาชนิดเลยทีเดียวนะครับ แต่ในส่วนของสำหรับคลิปวิดีโอนี้ รักคุณสมุนไพรจะขอนำพาคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน มาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งในส่วนของสมุนไพรไทยของบ้านเราที่มีสรรพคุณในการช่วยเลิกบุหรี่และอดบุหรี่ นั่นคือสมุนไพรหญ้าดอกขาว เราไปติดตามรับชมและก็รับฟังมาพร้อมกันเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ ต้นหญ้าดอกขาวเป็นไม้ล้มลุกขนาดเล็ก มีอายุอยู่ได้ประมาณ หนึ่งถึงห้า ปี มีความสูงของต้นประมาณ ยี่สิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร ลำต้นตั้งตรง แต่กิ่งก้านเล็กน้อย กิ่งและก้านเรียว มีลักษณะเป็นร่อง และมีขนสีเทาขึ้นปกคลุม มีลายเส้นนวลขึ้นตามข้อนะครับ เป็นพันไม้กลางแจ้ง เจริญเติบโตได้ทั้งปี ลักษณะใบเดี่ยว เรียงสลับ เป็นรูปไข่ รูปไข่กลับ หรือรูปใบหอก โคนใบแหลมมน มีเส้นใบชัดเจนสีเขียว ออกดอกเป็นช่อๆ ช่อหนึ่งประมาณ ยี่สิบ ดอกนะครับคุณผู้ชม ดอกมีขนาดเล็กมาก มีสีม่วง มีสีม่วงอ่อน อมสีแดง สีม่วงหรือสีชมพู เมื่อดอกบานเต็มที่จะทำให้สีจางลง และแก่เต็มที่ดอกจะมีสีขาวและร่วงหล่นทิ้งนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ หลังจากที่เรารับทราบและก็รู้จักในส่วนของรูปพรรณต้นสมุนไพรหญ้าดอกขาวมาแล้วนะครับ ทีนี้เราลองมาติดตามรับชมและก็รับฟังในส่วนของสรรพคุณสุดเจ๋งสำหรับผู้ที่อยากเลิกบุหรี่ หลังจากที่สูบมานานโคหลายปีนะครับ บางทีคนในครอบครัวสมาชิกในครอบครัวบอกว่าอุ้ยเหม็นจัง แฟนๆก็บอกว่าเหม็นจังเลยอะไรประมาณนี้แหละนะครับ อยากเลิกแต่ถ้าว่าใจไม่แข็งพอฟังทางนี้นะครับ ในส่วนของรักคุณสมุนไพรมีวิธีดีๆแนะนำในการทำยาสมุนไพรอดบุหรี่และเลิกบุหรี่และวิธีการใช้สมุนไพรจากหญ้าดอกขาวดังนี้นะครับ ให้นำหญ้าดอกขาวทั้งต้นประมาณ สองถึงสาม ต้นนะครับนำมาล้างน้ำให้สะอาดลงต้มโดยใส่น้ำพอให้ท่วมต้นยาหญ้าดอกขาวต้มให้เดือดประมาณ สิบ นาทีนะครับคุณผู้ชมโดยใช้กินบ่อยๆหรือจะใช้ยาชงผงหญ้าดอกขาว รับประทานครั้งละ สอง กรัม ชงกับน้ำร้อนประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสองร้อย มิลลิลิตร หลังอาหารนะครับคุณผู้ชม ดื่มวันละ สามถึงสี่ ครั้ง ก็จะทำให้เราไม่อยากสูบบุหรี่อีกต่อไปนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับนี่คือในส่วนของสิ่งดีมีประโยชน์สิ่งดีมีสาระที่รักคุณสมุนไพรนำในส่วนของสมุนไพรหญ้าดอกขาวมาฝากคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านสำหรับท่านที่ยังสูบบุหรี่อยากเลิกบุหรี่อยากอดบุหรี่แต่ใจไม่แข็งพอ ในส่วนของรักคุณสมุนไพรหวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าในการนำเสนอสิ่งดีมีสาระสมุนไพรจากหญ้าดอกขาวในครั้งนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ที่สำคัญนะครับก่อนจากกันขอให้คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนมีเงินมีทองใช้กันเยอะๆกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ รักคุณสมุนไพร Channel รักคุณสมุนไพร Channel รักคุณสมุนไพร Channel รักคุณสมุนไพรใส่ใจห่วงใยดูแลคุณ